กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck ไต่ KC ครับกันนะครับ โดยวันนี้ขอเริ่มที่ deck ที่ผมชอบที่สุดนะครับผมก็คือ deck ของสายชิรานุยครับทำไมชิรานุยถึงเป็น deck ที่ผมชอบนะ อย่างแรกเลยคือความสามารถในการฟื้นบอร์ดนะครับผมที่ดีมากเลยนะ ชิรานุยนะครับผมเป็น deck ที่เล่นการ์ดในสุสานเป็นหลักนะครับผมดังนั้นเป้าหมายของ deck นี้ก็คือการถมสุสานให้เยอะๆนะครับและก็ play การ์ดจากสุสานเป็นหลักเลย แน่นอนครับมีหลายสายเยอะมาก ของผมเนี่ยเป็นการ์ดสายที่เน้นในการเล่นในสุสานหนักสุดๆนะครับนะเป็นถือว่าหนักที่สุดละ หลักๆของชิรานุยนะครับผมจะมีการ์ดสำคัญอยู่กัน 2 ใบนะครับผมก็คือตัวนักบวชตัวนี้นะกับ squad ตัวผู้หญิงครับ2ใบนี้นะครับ2ใบนี้คือสำคัญมากนะ โดยตัวนักบวชนะครับผมความสามารถของเขาก็คือ เราสามารถสั่งบูชายัญการ์ดใบนี้เพื่ออัญเชิญ monster นะครับผมซอมบี้ tuner พลังป้องกันศูนย์จากใน deck เข้ามา ถ้าการ์ดใบนี้โดนรีมูฟนะครับเราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ดชิรานุยที่โดนรีมูฟ1ใบนะครับผมเข้ามาในสนามได้นะครับหากมีการ์ดชิรานุย star อยู่เนี่ยก็จะสามารถดึงได้2ใบแต่เราไม่มีนะ เอาแค่ดึงแค่ใบเดียวก็โหดแล้วนะครับ อ่ะถัดมานะครับผมตัวผู้หญิงนะคือ squad นะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติเราสามารถดึงการ์ดชิรานุยนะครับผมตัว tuner นะจากในมือจากใน deck อะนะ2ดาวกับ3ดาวนะครับ จากในมือใน deck เข้ามาในสนามได้นะครับผมและ turn นี้เราไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษอย่างอื่นได้เลยนอกจาก monster type ซอมบี้เท่านั้น ถ้าการ์ดใบนี้โดนรีมูฟเราจะทำการจั่วการ์ด1ใบทิ้งการ์ดในมือ1ใบ2ใบนี้สำคัญนะครับต่อมานะครับผมก็คือตัวซามูไรนะครับซามูไรเนี่ยจะเป็นหนึ่งในการ์ดไว้แก้ทางพวกสายชิรานุยด้วยกันเองนะเพราะว่าตีมาเนี่ยหรือไอ้พวก monster ที่ตายยากนะครับผมนะแล้วก็เพราะว่าความสามารถคือถ้าเกิดใน turn ของผู้เล่นทุกคนเราสามารถรีมูฟ monster เสาซอมบี้จากสุสานได้ และพลังโจมตีการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น 600 และพอต่อสู้หลังคำนวณความเสียหายเสร็จปุ๊บเนี่ย monster ที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้จะโดนรีมูฟต่อทันทีนะครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้โดนรีมูฟเราสามารถเลือกเป้าหมาย monster ชิรานุยในสุสานนะครับผมเอากลับขึ้นมือได้นะครับนี่แหละคือความสามารถที่น่าสนใจ ความสามารถที่1นะครับผมอย่างที่บอกนะใครสู้กับการ์ดใบนี้จบ battle phase โดนรีมูฟนะครับผมใครต่อสู้เสร็จโดนรีมูฟนะความสามารถอย่างที่ 2 ที่น่าใช้ก็คือใน turn ของผู้เล่นใครก็ได้เราสามารถจะรีมูฟการ์ด monster เผ่าซอมบี้นะครับพูดง่ายคือเราสามารถใช้การ์ดในสุสานที่เป็นเอฟเฟกต์ของชิรานุยได้ ตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใช้ได้ และเอฟเฟกต์ที่ 3 ก็คือถ้าเกิดการ์ดโดนรีมูฟเราสามารถดึงการ์ดชิรานุยในสุสานขึ้นมือได้ เป็นการ์ดขุดของในขณะเดียวกันนะครับผมดังนั้นตัวซามูไรจึงเป็นหนึ่งในการ์ดที่ดีมากนะครับ ถัดมานะครับผมตัวของถัดมาก็คือ Spirit Master ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมมีความสามารถในการทำลายหรือเคลียร์บอร์ดนะเวลาเรากำลังแย่ขึ้นมานะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติเราสามารถเลือกเป้าหมาย monster ชิรานุยนะครับผมจากในมือหรือจากในสุสานอัญเชิญเข้ามาได้นะแต่ถ้าเกิดการ์ดใบนั้นโดนรีมูฟออกจาก field แต่ถ้าเกิดการ์ดที่เราเลือกมาเนี่ยออกจากสนามเมื่อไหร่เนี่ยจะโดนรีมูฟออกทันทีนะครับ และถ้าเกิด การ์ดใบนี้เนี่ยถูกรีมูฟนะเราสามารถทำลายการ์ดเป้าหมายที่หงายหน้าของฝ่ายตรงข้าม1ใบนะครับผมทำลายได้ตัว Speed Master เนี่ยต้องใช้เนี่ยก็คือมีลูกเล่นให้ใช้เยอะมากนะครับอย่างที่บอกนะว่าเขาขุดการ์ดใครมานะครับผมพอการ์ดใบนั้นออกจากสนามปุ๊บจะได้โดนรีมูฟทันทีซึ่งพอโดนรีมูฟขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถจะเลือกเอฟเฟกต์ได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ และขณะเดียวกันก็เป็นตัวการ์ดขุดจากสุสานหรือ play การ์ดจากบนมือทำการอัญเชิญ synchro ได้ง่ายขึ้นนะครับถัดมานะครับผมตัวที่เข้ามาอีกทีนะเป็น monster ชิรานุย monster tuner ครับ3ดาวนะการ์ดใบนี้ถ้าเกิดเราสามารถบูชยันเราบูชยันการ์ดใบนี้สามารถเลือกเป้าหมาย monster ซอมบี้นะครับผม สุสานไอ้ที่อยู่ในรีมูฟอะรีมูฟโซน2ใบเอาเข้ามาในสนามนะแต่ถ้าเกิด เข้ามาในสนามในภาพป้องกันและเอฟเฟกต์หายนะครับผมและ turn นี้เราไม่สามารถอัญเชิญ monster อย่างอื่นได้เลยแบบพิเศษอย่างอื่นได้เลยนอกจาก monster เผ่าซอมบี้เท่านั้นนะตัวนี้เนี่ยก็อัญเชิญนะครับผมเป้าหมายหลักก็คือเอามาอัญเชิญตัว7ดาวและในขณะเดียวกันนะครับผมก็จะเป็นตัวแซกนะครับผมเพื่ออัญเชิญ monster ที่ตัวรีมูฟไปก่อนหน้านี้แล้วเข้ามาในสนามเอามาทำการ synchro ก็ได้หรือเอามาเล่นได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับผมดังนั้นผมเลยใส่ถึง2ใบนะครับบางคนอาจจะใส่ใบเดียวก็ได้นะครับผมแต่ผมมันเล่น2ใบนะสาเหตุที่ผมใส่2ใบหลักๆก็คือ deck ผมอะรีมูฟการ์ดเยอะมากครับผมเรามีเอฟเฟกต์ประเภทรีมูฟเยอะมากดังนั้นเราสามารถใช้เอฟเฟกต์ประเภทรีมูฟนะดึงการ์ดกลับมาได้อีกรอบหนึ่งค่อนข้างจะถี่เลยนะครับแน่นอนนะครับผม tuner 2ดาวครับ เมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานทำการอัญเชิญนะครับผม monster synchro นะโดยการรีมูฟ monster 1ใบที่ไม่ใช่ tuner monster เผ่าซอมบี้ครับก็คือง่ายๆก็คือสามารถใช้การ์ดในสุสานทำการอัญเชิญ synchro ได้เนี่ยหลักๆนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่เรียกว่าขี้โกงเลยนะครับผมขี้โกงจะโดนแบนให้ใส่ได้แค่3ใบนะครับ แน่นอนนะครับผมไลเกคีครับผมทำลายการ์ดในสนาม1ใบและทิ้งการ์ดในมือ1ใบนะครับอย่างที่บอกไลเกคีเนี่ยมันเป็นการ์ดที่1ในการ์ดสามัญนะครับผมและชิรานุยเนี่ยก็ต้องการการ์ดถมสุสานเยอะๆดังนั้นเนี่ยนอกจากทำลายการ์ดในสนามได้ยังไม่พอนะครับผมเรายังสามารถถมการ์ดในสุสานได้ต่างหากนะครับการ์ดกับดักไว้เคาน์เตอร์นะครับผมแต่ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เคาน์เตอร์หรอกครับผม เป้าหมายหลักของเราที่ใส่การ์ดใบนี้ก็คือสามารถนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือได้โดยการรีมูฟ monster ธาตุไฟ2ใบในสุสานนะครับผมและนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือพอไอ้คำว่ารีมูฟอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะรีมูฟใบไหนก็ได้ปุ๊บให้เอฟเฟกต์ของชิรานุยเอฟเฟกต์ทำงานนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในใบที่ดีนะครับดีบัคครับผมแน่นอนครับ deck เราเป็น deck ของสุสานดังนั้นใช้การ์ดในสุสานเยอะมากและในขณะเดียวกันก็เป็นการ์ดที่ไว้ล่อฝ่ายตรงข้ามทำการรีมูฟได้ช่วยด้วยกันนะครับ ส่วน monster tuner เขาจะใส่ประมาณนี้นะก็คือ7ดาว7ดาว1ใบ8ดาว2ใบ6ดาว2ใบ10ดาว1ใบนะครับอาจจะต่างกันตรงที่10ดาวกับ8ดาวบางคนจะใส่10ดาว2ใบบางคนใส่8ดาว2ใบนะครับอันนี้แล้วแต่จะชอบแต่ใบไหนก็ได้ถือว่าโหดทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นคู่กับ skill เนี่ยอาจจะใส่10ดาว2ใบก็ได้นะแล้วแต่กันพลาดนะครับ อ่ะโอเค ว่าแล้วไปดู replay กันก่อนหนึ่งทีนะครับผมและจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาเล่นสดแล้วกัน deck นี้ความจริงอ่ะไม่ต้องเล่นสดเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเอาจริงถ้าเป็นคนที่เข้าใจเรื่อง meta อยู่แล้วนะครับผมเขาก็รู้อยู่แล้วว่า deck นี้แม่งไงกับระดับ meta นะครับแต่ถามว่าทำไมผมยังไม่ขึ้น king นะครับผมก็คำตอบง่ายๆคือไม่มีเวลาครับ ถามว่าจุดอ่อน deck นี้มีไหมอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือค่อนข้างจะพลังป้องกันเขาเป็นศูนย์นะครับพอป้องกันเป็นศูนย์ขึ้นมาเนี่ยแล้วอาจจะไม่รอดนะถ้าเกิดในกรณีเจอพวกตีทะลุนะครับผมซึ่งแน่นอนนะก็ถ้าถามว่าจะแพ้ meta deck อะไรบ้างเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะแพ้พวกสาย ไอ้นี่นะครับสายพวกเนออสนะเพราะว่าเนออสเขาชอบจับเนออส Element Saber ดีกว่าจะพูดถูกคือแพ้เน้น Element Saber มากกว่านะครับผมหลักๆเลยคือ Element Saber เนี่ยเขาจะชอบจับแท็บใช่ไหมจับคว่ำนะครับ เนี่ยเราก็พลังป้องกันสูงแล้วเขาจะชอบตีเอา Evoker มาตีปิดเกมนะครับผมอันนี้ก็สำคัญและก็เนโควาเล่นะครับผมถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามปิดผนึกสุสานขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสู้ลำบากนะครับ ต้อง เนี่ยครับผมอันนี้ช้าๆเนิบๆนะครับผมค่อยๆอัญเชิญขึ้นมานะครับ แน่นอนฝ่ายตรงข้ามติด Power Guardian นะครับผมทำให้เราไม่สามารถบุกได้เต็มที่เราก็ทำการอัญเชิญนะครับผมตัวชิรานุยนะครับผม7ดาวเข้ามาเคลียร์แผงหลังให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอเคลียร์แผงหลังเสร็จปุ๊บตีเข้าไปนะครับผมจั่ว1ทิ้ง1นะครับจั่วการ์ด1ใบทิ้งการ์ดกับดักนะครับผมหมอบการ์ดอีก2ใบนะครับตีไปโดนกับดักนะครับผมระเบิดไปนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถามว่าซีเรียสไหมไม่เลยนะครับผมเราเป็น deck ที่เล่นการ์ดในสุสานง่ายมากนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเปิดกาแล็กซี่ครับเปิดการ์ดมานะครับผมเราก็แน่นอนครับผมทิ้งการ์ด1ใบจั่วการ์ด1ใบนะครับ ทำลายการ์ดซามูไร master ทิ้งนะครับผมไอตัวซามูไรทิ้งนะและก็ก่อนผ่านฝ่ายตรงข้ามผมเปิดการ์ดกับดักนีเดอร์บัคอีกทีจึงทำการถมสุสาน5ใบนะครับ พอถมสุสาน5ใบเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีการ์ดในสุสานเพย์เยอะมากครับเราจะเล่นอะไรล่ะคราวนี้จะต้มยำทำแกงปูยี่ปูยำอะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมมีการ์ดในสุสานเยอะมากนะ ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าท่าไม่ดีก็ยอมแพ้ดีกว่านะครับ ฮะ บางคนอาจจะคิดว่าพี่ครับทำไมมันกระตุกกระตุกนะต้องขออภัยนะครับผมรู้สึกว่าผมจะมีปัญหาด้านคอมนะกำลังจะ reset เครื่องใหม่นะครับเอาป่ะไป โอเคนะครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้มาไปสดสักหนึ่งเกมดีกว่านะครับ deck เนี้ยคือไม่ต้องพูดเล่ามากมายหรอกนะคือหลักๆจริงๆนะครับผมจะแตกต่างสายชิรานุยทั่วไปจะแตกต่างก็คือการ์ดกับดักนะครับผมการ์ดเวทมนต์กับดักที่เขาจะเซตกันนะส่วน monster เนี่ยก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผมจะวนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ concept จะประมาณนี้ อยู่ที่ว่าใครจะเน้นกับดักไปแนวไหนนะของผมนี่คือเรียกว่า full graveyard นะครับผมก็คือเล่นเน้นแบบกับดักสุดๆเล่นการ์ดในสุสานสุดๆนะครับนะ ซึ่งก็รู้สึกว่าเล่นสบายใจดีนะครับ ที่เหลือก็ดูเอานะครับว่าสุสานเราไปโดนตัวอะไรบ้างนะ จะใส่หมูดำได้ไหมนะครับผมเบคอนก็ใส่ได้นะครับผมเพราะมันก็เป็น monster เผ่าซอมบี้เหมือนกันนะครับ อ่ะลงมาอย่างนี้ปุ๊บ เราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเอาจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเล่นได้หลายรูปแบบนะแต่ผมคิดว่าผมจะสตาร์ทโดยการใช้ สไบมาเตอร์นะครับ ลงไปก่อนนะครับผมแล้วก็หมอบการ์ด1ใบนะครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดกับดักขึ้นมาตรงส่วนนี้นะครับผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันเป็นการล่อการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะฝ่ายตรงข้ามสามารถจะหามาแน่นอนครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเห็นการ์ดคว่ำอยู่เนี่ยเขาก็ไม่สบายใจส่วนใหญ่เขาจะเคลียร์การ์ดเราทิ้งนะครับ เทียมิดเหรอถ้าเทียมิดเราก็พอสู้ได้ถึงระดับหนึ่งนะเพียงแต่ว่าเทียมิดเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าความสามารถของเขาก็คือ การ play การ์ดนะครับผมควรจะทำลายการ์ดใน turn ของไอ้นี่มากกว่า turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับ งั้นเดี๋ยวรอก่อนผ่านก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ เทียมิดเนี่ยจุดอ่อนเขาก็คือต้องทำลาย field เขาใน turn ของเขานะ search สฟิงมาแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ เรายังไม่ทำอะไรนะจนกว่าจะเข้า battle phase ฝั่งตรงข้ามนะครับ search สฟิงมาอ้าวไม่ใช่นะครับผม search Hunter มาแปลว่าสฟิงอยู่บนมือแล้วล่ะ Hunter เป็นหนึ่งในการ์ดที่ดีนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถอัญเชิญง่ายนะครับพออัญเชิญขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถต่อยอดสฟิงได้ด้วยนะ ลงมา1ใบแล้วนะครับ ลงมาอีกใบนะครับผมเป็น Dancer ครับ ผมรอเข้า turn battle phase ก่อนนะครับผม ถ้าเข้า battle phase แล้วมันจะทำอะไรง่ายขึ้นนะ พลัง up เป็น 2,400 นะครับผมถ้าเราเอา field ออกขึ้นมาเขาจะเหลือแค่ 1,900 นะ รอเข้า end phase นะครับผมเข้าสู่ battle phase แล้วนะครับผมเปิดการ์ดได้แล้วนะครับ มี Spirit Master นะครับ ก็ รีมูฟเลยครับ ทีนี้แหละตรงส่วนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราเคลียร์ field ขึ้นมาเนี่ยอาจจะบรรลัยเจอสฟิงได้นะ แต่ก็ ต้องลองดูนะครับ เอฟเฟกต์ของ Spirit Master ทำงานนะครับ ทำลาย field ก่อนนะ คือเทียมิดยังไงก็ต้องเล่น field นะครับผมไม่งั้นมีปัญหาแน่นอนนะ เอฟเฟกต์นะครับผมลงจากบนมือได้นะใครลงมาวะสฟิงหรือเปล่าเนี่ย เอาจริงนะเทียมิดเนี่ยผมว่าหาสฟิงมาสัก3ใบก็เหลือเฟือแล้วตีไหมไม่น่าตีนะครับผมฝั่งนู้นตีไม่ได้แล้ว จบ turn แล้วนะครับ field ไม่มีเขาเปลี่ยน field ไม่ได้แค่นี้ก็สบายแล้วครับ จั่วการ์ดมา1ใบครับ ดูการ์ดในสารแป๊บหนึ่งนะครับ มี monster tuner อยู่ด้วยนะครับผมงั้นเราก็สามารถทำการอัญเชิญ synchro ได้นะครับแน่นอนนะครับผมเราก็ต้องอัญเชิญตัวนี้ออกมานะครับ จั่ว1ทิ้ง1นะครับ ยังไม่ขั้นอะไรนะครับ อัญเชิญนะครับผมทำให้ซอมบี้ของเราเนี่ยไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ ที่เหลือก็ภาวนาอย่าโดนวอร์ปดีก็แล้วกัน Squad effect ทำงานครับจั่ว1ทิ้ง1ครับ แล้วก็ทิ้ง Spirit Master ไปนะครับ แล้วก็ลงการ์ดไป1ใบครับ แน่นอนนะครับผมลงการ์ดไปเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ ทำการ sac ทิ้งนะครับ sac ทิ้งครับ อัญเชิญตัว2ดาวเข้ามาครับ อัญเชิญ synchro ครับ ตัว8ดาว หรือเอาแค่6ดาวเอาแค่6ดาวดีกว่านะครับ โอเคครับ battle ได้นะครับ อย่างแรกเลยตีเปิดไปก่อนนะครับเอาตัว hunter ดีไหมไม่ตัว dancer สำคัญกว่า เดี๋ยวเขาจะปั๊มหนีไงดังนั้นเราควรจะไอ้นี่ซะ ตีเข้านะครับ ตีทีนะครับ โอเคนะครับ จบ turn ครับ เนี่ยถ้าเกิดผมเปิดการ์ดกับดักอีกทีนึงเนี่ยการ์ดผมก็จะเหลือแค่5 3ใบในกองอ่ะจัดว่าเป็นการรีดการ์ดที่ไวมากนะ หมอบการ์ดเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ แดนเซอร์นะครับ เอากลับเข้า deck ไปนะครับผมให้กลับไปนะครับ มา จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ไลเกคิครับ ลงไปเพิ่มนะครับ แล้วก็ ตีได้เลยนะ คือต้องขออภัยครับแม่งกระตุกสุดๆจนฝ่ายตรงข้ามนะประมาณนี้เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปจัดการเรื่องคอมพิวเตอร์ก่อนดีกว่านะครับโอเควันนี้ก็คงจะมาอ่ะก่อนจากกัน <laughs> ท่านไหนนะครับผมอยากจัด deck นี้ต้องทำยังไงนะครับ ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ slow play แต่คอมมีปัญหาเว้ย <laughs> อ่ะ อยากจัด deck นี้ทำยังไงนะครับ เอาอย่างแรกเลยนะครับผมการ์ดของชิรานุยนะครับผมสาเหตุที่เป็นหนึ่งใน deck ที่คนนิยมให้จัดกันเยอะนะเพราะว่าง่ายๆครับผมแม่งเปิดชุดเดียวกันครับผม Soul of Restoration นะครับการ์ดชิรานุยทั้งหมดที่อยู่ในนี้ที่ผมมารีวิวทั้งหมดนะครับผมรวมถึงไลเกคิกับดักตรงนี้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับผมอยู่ในชุดเดียวกันนะครับผมก็คือ Soul of Restoration นะครับนี่ชุดนี้หมดเลยครับผม และก็เป็นชุดเล็กด้วยนะครับผมจึงเป็นหนึ่งใน deck ที่อยากแนะนำให้ทุกท่านจัดนะครับผมจะมีนอกรอบนะครับผมก็มีพวกการ์ดกับดักนะครับผมอย่างกับดักของลาวาเนี่ยอันนี้อยู่ในชุดของ Beginning Lava นะครับ แล้วก็ Needle Bug นะครับ Needle Bug นะครับผมก็อยู่ในชุดเดียวกันนะก็อยู่ในชุดของ Lab Titan นะครับ แน่นอนนะครับผม monster Synchro นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผมเลเวล7ถึงเลเวล6นี้อยู่ในชุดเดียวกันนะครับผมอยู่ในชุดของSoul of Restoration เช่นเดียวกันนะครับผมและก็ถัดมานะครับผมก็ชุดนี้นะครับ ชุดArc Flame Zombie นะครับผมอันนี้อยู่นอกนิดนึงนะครับผมอยู่ในชุดคอม Curse of Death ครับ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม ก็ก่อนจากกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยผมมีเพจแล้วนะครับผม Facebook นะยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมไม่ว่าจะช่องทางของทาง YouTube หรือช่องทางทาง Facebook ด้วยกันนะครับช่วงนี้จะมีการ live stream นะครับผมผ่านทาง Facebook นะครับผมเยอะๆนิดนึงนะเพื่อทำโปรให้มันผ่านนะครับโอเคงั้นวันนี้รีวิวไปแค่นี้ขอบคุณมากครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ